พี่น้อง
ใช่คอยออกน้ำนั่นสิโนเอาไกลๆกันละทุก
โอ้ยตายังตุบๆเว้ย
เอาบางแนมหล่นก็จะว่าหล่นแนม กล้องเธอ
เอ๊ะพ่อใหญ่สายได้ขี่หลายแต่ว่าเฮ็ดทานล่ะ
ของธรรมดาก่อน
ตัวเฮ็ดไผ่กับแม่
พี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อมื้อนี้
ใครเอาเลย
คลิปบ่ได้ลงบ่ได้ถ่ายครับ
อันนี้มันต้องปีนะ
ตายหลอมเอากระตาหน่อยเนาะ
เก็บเห็ดอย่างเดียวครับ
แนมหนาไม่ต้องปีนะได้ล่ะ
นี่ครับ
ตามันตูบเว้ย
นี่
เออ
เอาบ่ได้ในทางตาอยู่
เดี๋ยวให้ตั้งนานกันเขาแต่ละคน
ครับ
นี่เด้อค่ะเจ้าของกระตา
สี่กระตาสี่คนครับ
นี่นะของกระตาสองคนผัวเมียเพิ่น อันนี้ของขาน้อย
กันหน่อย
นี่ของขาใหญ่เอิ้น
มีมือนี่แล้วจิ
อ้าวของขาน้อยได้หล่นกระตาอยู่
มีมือนี่แหละได้งามกะมูเด้
ของขาน้อย
ยายหน่อยแล้วมันจะดอกงาม
นี่ของขาน้อยได้เฮ็ดไข่เด้อค่ะตอนนี้เด้อค่ะ
เต้าล้อหลอง เต้าล้อหลองยายหลองมาได้เฮ็ดไข่บางสิออกมา
เฮ็ดไข่ได้ปนหนึ่ง มีแต่ตุ่มๆนึง
สนใจปะโถ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายตอนเก็บเด้อครับถ่ายตอนจบครับนี่เก็บมาแล้ว
มื้อนี้มัน
เห็ดทานครับบ่ได้เห็ดทานหลายกว่าเขาดังนั้นก็เห็ดร่วมครับเป็นละโงกเห็ดไข่
หอมหอมไข่จะไปปลด
เห็ด เห็ดขี้เห็ดอิหยังของเขาเอิ่น
กินรวม
เห็ดเต้าอิหยัง
เฮ็ดขี้เทา
ที่เท้า
เห็ดขี้เถ้านึกว่าเห็ดเต้าทาน โอ้
อันนี้เฮ็ดไข่ล้วนๆ
ครับวู้นะครับเห็ดไข่ล้วนๆเป็นกระสอบ
มันเหลือตามันเหลือตาเลยต้องใส่ถุงพี่น้อง
มันเหลือตา
มันนี่มา
เต็มครับ
ที่เราเจอใช่ปะ
เต็มเลยครับมื้อนี้
เราเจอใช่ปะตรงไหนดิ
เอาละ สุดๆแล้วครับมื้อนี้เมื่อยหลาย เดินทางกลับแล้วครับ
เอาไทยเข้ามา ไทยเพิ่งซักไฟ เข้าบ้านในภาพนี่นะ
โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้เมื่อย ว่างแต่ตี 5:30พุ่น9 โมงกว่าแล้วท่านฮอดกำลังกลับครับ
จะสิหอดรถแต่บัดนี้ยัง
ใช้ได้ครับบ่ได้ถ่ายตอนเก็บครับเพราะว่า
มันเปล่า
มัน มาคนเดียว
ไม่กู้มาบ่
<laughs> เก็บคนเดียวถ่ายคนเดียวมันก็ทำให้ ไล่ตาครับเดี๋ยว พี่น้องไล่ตาเมื่อหัวเนาะ
แต่ ข้อมูลนะ
เวียนหัวเวียนตากันเลยบ่อยากถ่ายเก็บน้ำถ่ายน้ำ
เขาเห็นดูดอกเด็กสิหาเห็ด
แต่ว่าเก็บกับบ่ฮู้จักเก็บดอกพี่น้องเอ้ย สาวเจ๋อเขาเก็บเก่งเฮ็ดทุกอย่างหูเบิด สาวเจ๋ยบาวิด ก่อนหัวหน้า
เสียงอร่อยฝาก
ว่าสิไปหาเลยน้ำเพิ่นอยู่ครับบ้านผมก็บ่ใกล้จากบ้านเพิ่นดอก
เฮ็ดทานนะ
สายเห็ดเลย
อร่อย เฮ็ดทานนะ หลายวะ
เห็นดิเห็ดดอกหนึ่งนี่สองดอกผมเห็ดยังนี่ เอาละครับเอาไว้แค่นี้ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม หาเห็ดต่อพี่น้องจากทางออก มาแล้วครับ สาวเห็ด สายเห็ดครับสายเห็ดเป็นยังไงนี่
บุญหิวมาบุญแหนอนมาอยู่บุญเสืออีก
หุ่น เป็นสะสะเลยครับนี่โอ้นี่ครับ ของผู้ช่วยครับโอ้ดอกนี่ครับใหญ่กว่านาหุ่น
ของโมเดลเด้อนี่ของโมเดล
ใหญ่ก็น่าจะของ
หุ่น หุ่น
ตานี่ของโมเดล
ปลาเด็ดคนละแก้งสองแก้งครับหุ่นของโมเดลครับหุ่น
โมเดลเด้อนี่
หุ่น
พูนพูน
นี่ครับ
นี่ค่ะนี่
โอ้ยของน้อยๆเพื่อครับเนี่ยปาด
นี่ค่ะ
ตาย คือไปพอแบบนี้
คือคนจันว่า
แต่ว่าของ
ได้มือละกะตา
ไปวะ
ปาดเห็ด
เด้ได้มือละกะตาเด้นี่
เฮ็ดคนคือคนจันว่า
เห็ดก็คือคนเขาอุปุอยู่
ของยายรอบนั่นนะปนมาเลย
ตาย <laughs> ไม่ใช่ของ ยายลองครับ
ได้ลอง
โอ้เต็มกระตา
ได้น้อย
โอ้
ตาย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 มีแต่คนแบบ
เละแล้วเนาะใส่ถุงยางมันก็เละแล้วเนาะเบิ่ง
ค่ะ
เอเล่เลยพี่น้อง โอ้
ไปก็มาขอกันอยู่ป่าเลยมาว่าแต่ไร
นี่นะครับ
บ้านนี้ของยาย
จัง
จังเลยบ้าน
มีแต่คนจังๆเลยพี่น้อง
จังบ้านนี้ ของยายไล่บ้านนี้
อันนี้มันเฮ็ดเขาหูกินบ่อันนี้
เอาเสืองไว้น้ำ
แต่บ่หูกินเสียถิ่ม
เอียงนะ
หลายหลายบางสิมานี่แหมบ่แม่นเฮ็ดเบื่อ
บ่แมน เนาะบ่
เฮ็ดอันเฮ็ดกาบย่างเขาบ่กินดอกตอนนั้น
มันเป็นมันสิเป็นหูกินอยู่แต่ว่าเขา
โนเมนเลย เขาออกกัน
มันเก็บออกเลยนี่นี่นี่เก็บ
บ่กินเอา ทีมมาสั่น พอเห็นมันหลายว่ะมันเป็นเห็ดขามันโกนอยู่เนี่ย
อันนี้ นี่นาเนาะคนเงียบเนาะจะซัก
โอ้ เออนั่นเรียกว่าปาก
บ่เอิ้นจะได้มันก็บ่มา
หลักเก็บเพชร
จักมันหูกินลงหูกินก็เลยบ่เอา
โอ้หลายพูดอะไรนะ
ให้กินเขางามแต่ว่า
โอ้เฮ็ดตักแลก็มีแม่
จ้างเลยพี่น้อง
ก็ได้
เด้อเฮ็ดปน
มาออกมาเร็วเอาเสียได้
พูดเขาปนเห็ดนั่นปนเห็ดทานเด้อนั่น
ยายลองเฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดไก่จังได๋ไก่
หลายอู้เฮ็ดไข่เฮาบักอย่างงามเลยเอาได้หลายดอกอยู่ได้มองในโพนนั่น
มีแต่ดอกตุ้ม
จ้างเลยพี่น้อง
มาถ่ายไว้
เอา พี่ครับ
ในของโมเดลนะ
ร่วมกันเด้อโมเดลก็ตาย
โมเดล ออกมาตั้งแต่พ่อกับเจ้าเก็บเห็ดเพิงเขาดอกนั่น
ก็พามันออกมาเลย
ไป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 ดังไปดังไปดัง
ยายหลองผู้เดียว
ตาเย่ ลอง
ตึมเลยครับพี่น้อง
โอ้ยจังว่ามาแรงจังว่าอีหยัง
มามามาพี่เร็ว
บ่
เห็ดดอก
ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งด้วยครับให้เบิ่งแต่ตอนยอด
ยังก็ได้
รวมสุดท้ายเลยกลับบ้าน เต็มกระตาของเราทุกคนเลยครับ
กระตางามๆคือจังว่าเอาไปอ่างเขาใน
แม่เอามาโชว์
เอาไปพุ่นแล้วครับ
เอามาไล่
โอ้ยครับพี่น้อง
กันนี่
ตาหนึ่งเอาเสื่องไว้
เฮ้ยพุ่น
ของไผนั่น
เข้าไปเข้าไปนะครับเข้าไปนะครับ
งามของคนงาม
ปิดคลิปให้นะครับพี่น้องหลายโพด
อ่ะ
โอ้ยนะครับมีแต่มองเดียวครับนี่ขุมเดียวเลย
นั่นตา
คุณครับ
ดัง
ครับผมคลิปนี้ก็ อิสานบ้านบะฮีครับ ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในนะครับเด้อ บ้านน้อยๆครับ
ไข่น้ำ
คุณครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม หิวข้าวบ่เร็ว หิวข้าวบ่ โมเดลหิวข้าวบ่ ปลาลิ้นเต็มกระตาเลยครับเอาขึ้นบ่ได้แล้วขึ้นซาเล้งกลับเลยบาดนี้ เอาขึ้นซาเล้งกลับเลย เอาซาเล้งกลับเลย